ครับ สวัสดีครับ อันนี้ผมจะมารีวิวตัวสูตรแอป ไฮโลลื่นๆนะครับ อันนี้เป็นตัวแอปไฮโลลื่นๆนะครับ ตัวนี้ผมทำเป็นระบบรีโมทครับ สามารถสั่งออกได้หรือรู้ล่วงหน้าหนึ่งตาครับว่าจะออกอะไร เดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดูนะครับ ลองเข้าเล่นครับ อันนี้ผมจะลองกดเขย่านะครับปุ๊บ พอเขย่าเสร็จเนี่ย ในรีโมทช่องนี้จะบอกว่าออก642ครับลองเปิด เห็นไหมครับ642ลองเขย่าครับปุ๊บ ในนี้จะบอกว่าออก462นี่เอาใหม่ครับปุ๊บ เขย่าใหม่ครับ นี่ครับรีโมทจะบอกว่าออก135นี่135นะครับเปิดครับ เห็นไหมครับ135เขย่าครับ ถ้าเกิดเราต้องการเปลี่ยนได้นะครับ อย่างเช่นมันบอกว่าตานี้จะออก624ผมจะเปลี่ยนเป็นตอง6ครับนี่ครับผมก็กดในรีโมท กดตอง6ครับแล้วก็กดส่งข้อมูลครับ พอส่งเสร็จนะครับผมลองไปเปิดครับ นี่ครับ เห็นครับออกตอง6ครับ นี่ลองเขย่าใหม่ครับ ผมจะสั่งให้ออกตอง3ครับ สั่งตอง3ไปนะครับเดี๋ยวลอง เปิดครับ เห็นไหมครับตอง3เขย่าครับ ผมจะสั่งให้ออกตอง1นะครับ ลองเปิดครับ ขอเอาใหม่อีกทีนะครับ สั่งให้ออกตอง1ครับ ครับเห็นไหมครับออกตอง1ครับ สั่งให้ออกตอง2ครับ กดตอง2แล้วก็สั่งครับ ลองไปเปิดนะครับ เห็นไหมออกตอง2เขย่าครับ จะลองสั่งให้ออกตอง5ครับ กดเปิดนะครับ เห็นไหมครับตอง5ครับ ก็ตัวแอปไฮโลลื่นๆตัวนี้นะครับ ก็ผมทำขึ้นมาขายครับ ตัวนี้ก็เป็นได้ทั้งเจ้ามือและคนแทงนะครับ แต่ว่า ต้องเอาแอป จากผมไปลงในเครื่องที่ใช้เล่นนะครับ ถึงจะใช้งานได้นะครับ ก็ถ้าเกิดสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามานะครับ สำหรับลูกค้าที่ต้องการติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็น ID Line ผมนะครับ ก็ถ้าเกิดสนใจยังไงก็ทักเข้ามานะครับ อันนี้ Line ผมนะครับ ID ก็คือ MDT1986 ครับ อันนี้ก็เป็น QR code Line ผมนะครับ ก็ สแกนแอดเข้ามาได้ครับ หรือจะแอดที่ ID ก็ได้นะครับ MDT1986 ครับ